Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม BTX Anime Battle Royale นะท่านผู้ชมนะหรือว่าเกมBattle Royale นะครับมาใหม่นะครับสไตล์แบบว่าแนวอนิเมะหน่อยๆนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เปิดให้เล่นในส่วนของ store ไทยไปที่เรียบร้อยทั้ง iOS Android นะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะนี้รูปแบบก็จะเป็นแบบแนวสาวอนิเมะนะท่านผู้ชมนะBattle Royale นะฮะท่านผู้ชมไปโหลดเล่นกันได้นะครับนี่ลงมาแล้วนะครับโอ้โหสาว maid ซะด้วยคนดูตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดเสียงนะท่านผู้ชมนะนี่มาแล้วว่าโอเค ปืนมาแล้ว ว้าวโอ้โหภาพโคตรสวยคนดูเอาว่ะเอาเปิดกระเป๋าก่อนดิ อ๋อมันให้มากล่องตรงนี้นะท่านผู้ชมนะนี่เป็นแบบ tutorial อยู่นะฮะท่านผู้ชมนะโอเคเก็บปืนมาแล้ว หยออันนี้อะไรอ่ะ อ๋อใช้เพชรโอเคนี่โซนกำลังบีบเข้ามานะครับท่านผู้ชมนะ ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไม่กินสเปคเยอะนะครับท่านผู้ชมนี้อันนี้ผมปรับในส่วนของ กราฟิกนะครับให้เป็นแบบ high หมดเลยนะท่านผู้ชมนะนี่ Extreme ทุกอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่ โอเค very good ไปลุย ดาเปเกเบอร์อะไรกันนะ ไปดิโอเคแถบปืนยิงโอเค ping 30กว่าๆนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมหาศัตรูวิ่งตัวนี้กดปุ่มวิ่งนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บกระโดด โอเค ไหนศัตรูอยู่ไหนนี่ มาว่ะมาว่ะเว้ยมดขึ้นจอ มาเดินดูก่อนครับตอนนี้วงกำลังบีบนะท่านผู้ชมนะโอ้นั่นไงมาแล้วตัวหนึ่ง เอาดิ สวยลากหัวคมๆครับ very good วิ่งไปดูฮะ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
โอเคมันเก็บของแบบ auto ด้วยนี่หว่า มาดิมาดิ ขึ้น scope ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะโอเคที่ต่อไปนะครับไปฝั่งนู้นเฮ้ย โอเคแตกหนึ่งสวยพี่สวยหลัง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  เอาดิเอาดิเอ้ยเอ้ยอยากลงไวทิกเกอร์เลยคนดู มาว่ะมาว่ะกระโดดไปฮะ โอเคไม่มีของตัวนี้นะครับโอเคเรียบร้อยขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ โว้วโว้วโว้วโว้ เอ้ยอันนี้เมื่อกี้อะไรอ๋อติดไอพ่นขึ้นไปได้ว่ะนึกว่า Fortnite นะท่านผู้ชมนะโอ้โคตรเท่ เอาดิ เรียบร้อยครับ มาเลยกี่ตัว โอเคไปฝั่งนู้นนะครับ ใช้ไอพ่นนั่งไปนะฮะท่านผู้ชมนะ ย่อลงมาแล้ว โอ้เป็น escape หลบหนีได้นะครับตรงนี้นะฮะโอ้โหโคตรีโคตรึงอ่ะเอาเรื่องจัด เอาละ ไปกันต่อ The Big Efforts มาเชนะ Very good Continue ครับโอเค มีอะไรเว้ยตรงนี้โอเคContinue ต่อเลยครับคนดูนะ ไป let's go Equip ก่อนโอเค Fighting Match เอาอีกแล้วยังไม่ทันได้กดเลยทำไมมันนั่นไปไวจังเลยพ่อเฮ้ย What the heck มาดิครับมาดิครับ จอยแมทมาแล้วคนดู โอเคเฮ้ยรอบนี้ได้เล่นเป็นตัวผู้ชายว่ะคนดูโคตรเท่โคตรเอาเดี๋ยวผม โอ้ออกไม่ได้ด้วยโอเคโอเคออกมาก่อน เดี๋ยวผมก็กดเล่นต่อนะผมขอไปปรับตั้ง กราฟิกก่อนนะฮะท่านผู้ชมนี้อันนี้เป็นหน้าตาล็อบบี้แล้วนะท่านผู้ชมนะ โอ้เราปรับเสียงเพลงได้ไหมวะเนี่ย Basic อ๋อนี่ไง music โอเค รู้เรื่องมาคนดูอันนี้เป็นหน้าตาล็อบบี้นะท่านผู้ชมนะ เราเลือกตัวได้ไหมคนดูไม่ได้โอเคเอาตัวนี้ลงไปลองดูสักรอบหนึ่งแล้วกัน โอเค join match เลยฮะ โกเท มาเว้ยมาเว้ย ไปลุย ดูตรงนี้โอเคเอฟเฟก very good โอเคโดดเลยฮะโอ้โหลงมาแล้ว บ้ากะ ไปเว้ย โอเคนี่ มีปืนโหดอยู่นะคนดูนะ มันให้เราไปตรงไหนจุดไหนตรงนี้เหรอ โรยไอ้นี่ลงขึ้นไปนะครับคนดูเฮ้ย ยังก็ Fortnite อ่ะคนดูเอาอ่ะ เฮ้ยปืน โอเคได้เพชรมาแล้ว นู่นมีตัวอยู่นู้นนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมลิงเดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่ก่อน trigger ก่อน ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวสลับด้านก่อน ผมไม่ถนัดนะต้องอย่างนี้ ไป วู้ฮู้ นี่มีแอร์ล่มด้วยนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย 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 เอาดิ สวยสวยสวยแตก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 คนดู ไหนตรงไหนอีก โอเคไม่มีแล้วตรงนี้ นี่ใช้ยาได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ นึกว่า Fortnite นะนี่วิ่งครับ เย้โอเคจุดหลบหนีตรงนี้นะครับ escape เรา จริงๆเราจะอยู่ยิงกับไอ้พวกนั้นก็ได้นะครับในแมปนะ วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย ปึ๊บหลบหนีครับอีก10 วิได้ออก That be give up <coughs> เอาเว้ยเอาเว้ย สวยครับพี่ เอาจัดเอาจัด ไปฮะทีนี้ เราเบเกเบอร์โอเค continue ออกมาครับโอ้โหมีระบบ rank ด้วยนะเกมนี้นะคน ดู
What's life without a little danger, right?
เอาเรื่องกันจัด <coughs> โอ้เล่นตัวอื่นนะครับท่านผู้ชมนะมีตัวอื่นให้เล่นด้วย โอเค ไปครับ นี่โอ้รอบนี้ตัวแบบเท่เลยนะคนดูตัวนี้นะท่านผู้ชม นี่เอาอ่ะ สวยจัดสวยจัดคนดู เอาว่ะมาดิ <coughs> เย้ ไปฮะ อันนี้เรารอโดดลงนะท่านผู้ชม สวยโอ้โหตัวนี้ลงมาแล้วสาวน้อยอนิเมะ โอ้ยมีปราสาทตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ โคตรเท่ ลงเลยเด็กคนดูตรงนี้แหละเราลงปราสาทนี่แหละ ปราสาทในประเทศไทยหรือเปล่า เฮ้ยมีของตรงนู้นโอเค วิ่งไปก่อนฮะ ภาพใช้ได้อยู่นะนี่คนดูเกมนี้ เนี่ยสีเหลืองน่าจะโหดกว่านะคนดูผมคิดว่า มาดิครับไปโดด อุ้ย ได้ยินเสียงปืนอยู่แถวนี้นะครับไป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  กระโดดดูก่อน สวยนี่ไงนี่ไงเจอตัวแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ย สวยแตกแตกแตก สวยแตกสองโอ้โหคนดูโคตรตึง ไปฮะมุมนั้น ปึ๊บ โอเค very good อุ้ยได้ Uzi สีนี้ด้วย ไอ้นี่ดีกว่า Uzi ม่วงเรามีแล้วนี่หว่า เย้มันเก็บของ auto มาอยู่แล้วนะครับคนดูนะใช้ยาก่อน โอ้ map ใหญ่อยู่นะคนดูบอกเลยนั่นไงมีตัวนึง อุ้ย Uzi ไก่กาอาราลี่คนดู สวยเรียบร้อย <coughs> แตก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  ไปฮะ วู้ฮู้ ไหนตรงไหนต่อโอเคฝั่งนู้น มันให้เราไปไหนเนี่ยมันมีจุดหลบหนีตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ400กว่า จริงๆเราไม่ต้องยิงจนจบแมปก็ได้นะเราหลบหนีออกได้นะครับท่านผู้ชม เอาเว้ยเอาเว้ย บุ๋ง อันนี้อะไรอ่ะ นี่จุดหลบหนีอยู่นู่นนะครับท่านผู้ชม โอ้ใช่ไอพ่นได้ด้วยเหรอโคตรเท่เลยอ่ะ ชึบ อุ้ย มีคนยิงมีคนยิง อันไง เอาดิสวยแตกแตกแตก มาดิมาดิ สวย สวยเรียบร้อยครับโอ้โหแตกสอง
It's just survival.
ไอยาก่อน ยิง30กว่าเองนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ โอเค very good นี่กดปุ่มวิ่งไวนะ จริงๆเราไปหนีได้นะฝั่งนู้นนะครับแต่ผมแบบอุ๊ย ผมหลบอยู่ในนี้ก่อน สวย สวยแตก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 
Target today.
เว้ย เอาดิเอาดิ โอ้ โอ้โคตรเดือดเมื่อกี้นี้ เดือดจัดเดือดจัดคนดูอันนี้เรากำลังจะลงเกิดนะครับมันลงเกิดได้นี่หว่าเราจะหนีออกก็ได้หรือเราจะเล่นต่อก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ยสไตล์อนิเมะของจริง Battle Royale นะฮะรอลง เย้ มาแล้วลงมาในวงแล้วหุง พุ่งไปด้านหน้าก่อนนะครับ Very good มุมนั้นเลย ตกน้ำตุยไหมวะอันนี้ โอเคตกน้ำไม่ตุยเฮ้ยลงมาแล้วตีได้ว่ะโคตรเท่ โคตรโหด วิ่งไปก่อนฮะ นี่มีของอยู่ตรงนี้โอเคสวย Very nice bro โอเค ไปครับวิ่งออกไปทีนี้ เราฆ่าไป6นี่มาเมื่อกี้นี้ เราออกได้นะ escape ออกตรงนี้ได้นะครับ ไป10 กว่าวินะครับโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวเกม BTX Anime Battle Royale นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นแนว Battle Royale สไตล์อนิเมะนะท่านผู้ชมมีให้เล่นทาง iOS Android นะฮะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า